สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำงานกราฟิกนะครับออกแบบตัวสวยๆนะครับใน Canva นะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะออกแบบนะครับงานกราฟิกใน Canva ให้สวยๆนะครับในตัวอย่างนี้เป็นการใช้ตัวหนังสือนะครับให้เป็นลักษณะโค้งวงกลมนะครับล้อมรอบตัวตัวภาพของเรานะครับ ถ้าอยากทำแบบนี้นะครับเราจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ทำสำเนาอ่ะโอเคขอทำสำเนาสไลด์นี้ดีกว่าภาพนี้ดีกว่านะครับก็มาตรงนี้ครับทำสำเนาโอเคนะครับจากนั้นผมจะเริ่มจากมีภาพหนึ่งภาพนะครับแล้วทำตัวหนังสือโค้งทำยังไง แล้วก็มาที่ข้อความนะครับมาที่ข้อความผมก็จะ ใช้หัวเรื่องก็ได้นะครับมาพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับอย่างเช่นนะครับ จะพิมพ์ชื่อตัวเองไปก่อนนะครับนายอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราอาจจะขยายนะครับตัวหนังสือนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนสี นะครับจะเอาใช้สีอะไรในที่นี้ก็ใช้สีขาวไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะทำให้ตัวหนังสือโค้งทำยังไงนะครับให้มาที่เมนูตรงนี้ครับ Effect ครับ มาที่ Effect ก่อนนะครับแล้วด้านซ้ายมือมันจะมีคำว่าเส้นโค้งนะครับ ให้เราคลิกไปที่เส้นโค้งนะครับตัวหนังสือมันก็จะโค้งนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาอีกนะครับเราจะเห็นระดับ การโค้งนะครับว่าจะให้โค้งมากโค้งน้อยใช่ไหมครับเนี่ยนะเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ให้มันดูแล้วมันแมทกันกับ รูป รูปของเรานะครับว่ามันจะเอาโค้งมากโค้งน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้นะฮะ เราก็ลองปรับดูนะครับให้มันเหมาะสมนะครับ หรือเราอาจจะเพิ่มนะครับขนาดตัวหนังสือนะครับเราก็ต้องมาปรับตรงนี้นะครับปรับความโค้งบีบลงมา ครับให้มันไล่ล้อไปกับนะครับ วงกลมที่อยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ ช่องไฟนะครับระยะห่างอะไรต่างๆนะครับเราจะใช้เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละครับปรับเอานะครับว่าจะเอา บีบมากบีบน้อยนะครับ ทีนี้นะครับด้านล่างนะครับเราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับสมมติว่าผมจะ Copy คำนี้มาก็ได้นะครับ Copy คำเดิมมาแก้ก็ได้ Ctrl C Ctrl V นะครับ นี้ผมก็จะใส่ชื่อเป็นโรงเรียนนะครับ สมมติว่าโรงเรียนนะครับ อ่าโอเคตัวหนังสือก็อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะได้โค้งนะครับอ่ามันจะทำยังไงมันโค้งลงข้างล่างเงี้ยนะครับ เราก็มาที่ Effect ครับ มาที่ Effect แล้วก็เลื่อนมาที่เส้นโค้งนะครับ ถ้ามาทางขวาเนี่ยมันจะโค้งคว่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปรับลากคืนมาทางซ้ายครับ ให้มันโค้งย้อนขึ้นไปข้างบนแบบนี้ครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปรับโค้งย้อนไปข้างบน เราค่อยเลื่อนมันลงมาข้างล่างนะครับ ไปหา center ดูซินะครับว่ามันจะนะครับเข้ามานะครับ match กับวงกลมเราได้ประมาณไหนนะครับนี่นะครับหรือว่าตัวหนังสือมันมีขนาดใหญ่เกินไปจำนวนตัวอักษรมันมากเกินไปนะครับ เราก็ใช้วิธีการลดขนาดนะครับลดขนาดฟอนต์ลงนะครับนะให้มันมาอยู่ในโซนนี้นะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะนะครับโค้งบีบเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับ ดูช่องไฟดูระยะห่างดีๆนะครับ เพื่อให้มันดูแล้วมันกลมกลืนนะครับ เข้ากันนะครับอ่าทีนี้ตอนนี้ก็มาปรับนิดนึงนะครับ การปรับตัวอักษรปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ดึงออกตรงนี้ก็ได้นะครับดึงตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับว่ามันแมทกันหรือเปล่าช่องไฟจากวงกลมมาข้างนอกนะครับ มันรับกันได้ไหมนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคละถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ บางทีก็เอาไปใช้ทำเป็นโลโก้โลโก้นะครับ หรือทำกราฟิกสวยๆแบบนี้ไม่เป็นโลโก้ก็ทำให้ดูดีแปลกตาดีเหมือนกันนะครับ น่าสนใจ ยังไงก็ไปลองใช้นะครับ เครื่องมือเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็เส้นโค้งแล้วก็สามารถที่จะปรับนะครับ ให้มันโค้งสวยงามได้แบบนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ